Tarot Today by อาจารย์เจนนี่ สวัสดีค่ะ อาจารย์เจนนี่มาแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีมีน ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ มีนาคม สามารถดูคลิปนี้ได้ การแบ่งวันที่ของอาจารย์เป็นแบบตะวันตกนะคะ คุณก็สามารถที่จะดูได้แบบโหราศาสตร์ไทย แบบลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์สามารถดูได้ อาจารย์ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของการแบ่งวันที่นะคะ และการดูของอาจารย์เป็นแบบทั่วไปนะคะ เป็นแบบ general ดังนั้นมันอาจจะตรงหรือไม่ตรง หรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็อย่าเก็บไปเป็นดวงส่วนตัวนะคะ นะ อันนี้มันไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถ้าจะให้ตรงกับตัวคุณเนี่ยจะต้องมาดูดวงส่วนตัวนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ไพ่ Energy หลักของคุณนะคะ ได้ไพ่ Hermit นะคะ The Hermit นะคะ นั่นก็หมายความว่าช่วงเวลานี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะอยู่แบบสันโดษนะคะ ก็หรือพูดง่ายๆก็คือค่อนข้างที่จะปลีกวิเวกนะคะ นะ ณ เวลานี้ช่วงนี้เนี่ยตัวคุณเนี่ยค่อนข้างอยากจะอยู่คนเดียวนะคะ นะ มันมีความรู้สึกที่ ที่อยากจะทบทวนอะไรหลายๆอย่างนะคะ คือคุณอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่คุณอยากจะคิดทบทวนนะคะ ถึงเรื่องราวต่างๆก็ได้นะคะ นะ ไพ่ที่มาขยายนะคะ ก็คือไพ่ The Fool ก็เป็นการการันตีนะคะ ว่าช่วงเวลานี้คุณค่อนข้างจะอยู่สันโดษจริงๆนะคะ เพราะว่า The Fool เนี่ยก็หมายความว่าคุณอยากมีอิสระนะคะ คุณอยากที่จะใช้ชีวิตที่แบบชิลๆนะคะ นะ ไม่ ไม่ได้สนใจนะ ในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะ มองว่าตัวคุณเนี่ยตอนเนี้ยนะ คืออยากจะทำอะไรก็ทำนะคะ คือค่อนข้างที่อยากจะมีอิสระ อิสระเสรีภาพ อยากจะอยู่กับตัวเองนะคะ นะ หรือมองว่าในอดีตที่ผ่านมานะ ตัวคุณเองอ่ะมันก็มีความรู้สึกที่ อยากที่จะเป็นอิสระนะคะ อยากที่จะทำอะไร นะ แบบที่ใจต้องการนะ อยากจะทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ยนะ นะ มันก็เป็นลักษณะแบบนั้น นะ แล้วมีไพ่ที่มาขยายอีกใบก็คือไพ่ The Moon นะคะ ไพ่ The Moon คือมันก็ต้องบอกว่า ถึงตัวคุณเนี่ยจะอยู่ คือพยายามอยากจะไม่คิดอะไร อยากจะปล่อยวางนะ อันนี้คือตัว The Fool เนี่ยค่อนข้างที่ไม่อยากจะคิดอะไร อยากจะปล่อยวาง แต่อาจารย์ก็มองว่าจริงๆแล้วคนคิด นะ เพราะว่าไพ่ Hermit เนี่ยก็เป็นไพ่ที่ อยู่คนเดียวสันโดษก็จริง แต่ก็คิดทบทวนอะไรหลายๆอย่างคิดเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ The Moon ด้วยนะคะ The Moon มันก็บอกอยู่แล้วว่า เป็นสภาวะที่คิดมากคิดเยอะนะคะ วิตกกังวลจิตตกนะคะ เนี่ย นะ ก็แปลว่าตัวคุณเนี่ยถึงแม้ว่าจะพยายามที่จะออกมาอยู่คนเดียว พยายามที่จะปลีกวิเวก แต่คุณก็ไม่เคยที่จะลืมคนรักของคุณ อาจารย์มองว่าคุณก็ยังคงมีเขาวนเวียนอยู่ในสมองของคุณอยู่ นะ ก็คือยังตัดคนคนนี้ไม่ได้ ถ้าพูดไปแล้ว The Moon เนี่ยมันก็คือความคิดถึงด้วย ความเหงา ความเศร้า ความคิดถึงนะ มันก็ยังคงมีนะ อาจารย์มองว่าอย่างนั้น นะ และจริงๆแล้วอ่ะอาจารย์มองว่า ตัวคุณน่ะมันยัง อันนี้เป็นไพ่สรุปนะ มันยังอยากมีการเริ่มต้นใหม่ นะ ยัง ยังมองดูความรักครั้งนี้อยู่ ยังดูสถานการณ์ อาจารย์มองว่าคุณยังดูสถานการณ์ ยังมีแรงปรารถนา ยังอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ ยังอยากจะเริ่มต้นใหม่อยู่ นะคะ ไพ่เด็กถือไม้ตรงนี้บางที มันก็อาจจะหมายถึงได้ด้วยว่าคุณ ว่าตัวชาวราศีมีนเนี่ยนะคะ อาจจะ มีคนรักหรืออาจจะมีคนรักที่อายุน้อยกว่าเป็นเด็กกว่าก็ได้นะ ตัวคุณอาจจะอายุมากกว่า นะ อาจารย์มองว่า อาจจะอายุห่างกันเยอะนะ อาจจะอายุห่างกัน สิบยี่สิบ ปีเลยก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ อืม มีแนวโน้มนะคะว่าจะ มีการที่จะมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ด้วยนะคะ นะ เมื่อเห็นแบบนี้เนี่ยอาจารย์มองว่า ชาวราศีมีนและก็ชาวส่องนะคะ หรือคนรักเนี่ยของชาวราศีมีนเนี่ย น่าจะอยู่ในช่วงที่ห่างกัน นะ น่าจะอยู่ในช่วงที่ต่างคนต่างอยู่ เพราะว่ามันมีการปลีกวิเวกนะ มันมีการที่อยู่คนเดียวนะ และไพ่ความคิดของคุณมันเป็นเก้าไม้นะคะ เก้าไม้มันคือการที่คุณรู้สึก เบื่อหน่ายนะคะ มีความรู้สึกที่ท้อแท้ใจเบื่อหน่าย นะคะ คือมันมี สิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอยู่ตลอดเวลา นะคะ ก็คือคุณรู้สึกไม่ได้ดังใจ ในความรักความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้อาจารย์มองว่า มันมีเรื่องเก่าๆเดิมๆ มันมีเรื่องที่คนรักอาจจะทำให้คุณเนี่ย ต้องผิดหวังเสียใจอยู่เดิมๆนะ ต้องเจ็บ อยู่เดิมๆซ้ำๆนะคะ นะ แล้วมันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆนะ หลายครั้งหลายหน นะ สามดาบมันคือไม่ได้ดังใจ นะ มันคือ เขาอาจจะใช้คำพูด ที่เสียดแทง ใจคุณก็ได้นะคะ อาจจะใช้คำพูดแรงๆที่ทำให้คุณรู้สึกเสียอกเสียใจ สามดาบยังมองได้ด้วยถึง เรื่องรักสามเศร้าได้ด้วยนะคะ หรือเป็นการทรยศหักหลังก็ได้ด้วยนะคะ แต่ยังไงก็ตามคุณยังคง มีคนคนนี้ นะคะ อยู่ในความคิดของคุณตลอดนะคะ ก็คือคุณก็ยังคงเห็นเขาเป็นครอบครัว คุณยังเห็นเขาเป็น ความรักที่ดีๆสำหรับคุณอยู่ พูดง่ายๆก็คือคุณก็ยังไม่ละวาง นะคะ ในตัวคนรักของคุณ คุณก็ยังคงรักเขาอยู่นั่นแหละนะ มันก็ยังคงมี ความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกที่ ถ้ามันไม่มีเขามันไม่ได้ มันจะต้องมีเขานะคะ เพราะว่า เขาเป็นคนที่ทำให้ คุณรู้สึกว่ามันมี ชีวิตที่สมบูรณ์ในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ แล้วก็ มันเป็นอะไรที่เข้ากันได้ดี นะคะ คือ เป็นลักษณะที่ คุณกับเขาอ่ะมันเป็นความผูกพันที่ค่อนข้างที่จะลึกซึ้งนะคะ เป็นความผูกพันที่ มันมากกว่าคนรักอ่ะ นึกออกไหมคะ มันเป็นครอบครัวเลยอ่ะนะคะ นะ เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่สามารถที่จะตัดคนคนนี้ได้ อาจารย์มองว่าอย่างนั้น นะ มันมีความเป็นคู่ด้วยนะ เพราะมันเป็นสิบถ้วยนะคะ อ่ะ ไพ่สี่ถ้วยนะคะ ความคิดลึกๆของคุณเนี่ยมันก็ มันเป็นความรู้สึกที่มันไม่ได้ดังใจ นะ ความรู้สึกที่ไม่อยากทำอะไร นะ บางทีก็เป็นความรู้สึกที่นอยที่งอนก็ได้นะ เนี่ยใบเนี้ยนะคะ งอย ไอ้นอย งอนนะคะ แล้วก็ความรู้สึกที่มันไม่ได้ดังใจ ความรู้สึกที่ ไม่อยากทำอะไร ไม่อยากเอาอะไรเลยนะ บางทีเนี่ย สี่ถ้วยบางครั้งมันก็หมายถึงว่าช่วงเวลานี้คุณไม่อยากจะสนใจใครเลยก็ได้นะ ไม่ไม่ว่าจะเป็นใครๆที่เข้ามาใหม่ก็ตาม คุณก็ไม่อยากสนใจ นะ ถามว่ามันมีใครเข้ามาใหม่ไหม อาจารย์มองว่ามีด้วยนะ แต่คุณก็ไม่สนใจ หรือแม้กระทั่งแฟนคุณนะตอนนี้คุณก็ ยังไม่อยากจะพูดคุย ยังไม่อยากที่จะ อาจจะยังไม่อยากเจอ อาจจะยังไม่อยากพบ อันยังไม่อยากจะพูดคุยใดๆนะคะ คือยังอยากอยู่คนเดียว ในความคิดของอาจารย์ เพราะมันมีทั้ง Hermit มีทั้ง The Fool ด้วยนะคะ เด็กถือเหรียญ อาจารย์มองว่าเนี่ยคุณ แต่คุณยังถือความรักไว้ และคุณยังรู้สึกไม่มั่นใจ ยังคงมองดูสถานการณ์ ยังคงรอดูสถานการณ์อยู่ ยังไม่มั่นใจ ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร นะ แต่ถามว่ายังรักไหม ยังรักอยู่ เพราะมันเป็นหนึ่งถ้วย มันยังเป็นความรักดีๆ นะ มันเป็นความรักที่เข้าอกเข้าใจ คุณรู้สึกว่า มีคนคนนี้ชีวิตมันสมบูรณ์นะคะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่ามีคนเข้ามา หาคุณก็ได้ เนี่ย อาจจะมีคนมา อาจจะมีคนมาสนใจคุณเข้ามาหาคุณ แต่คุณก็ไม่ได้สนใจ นะคะ เนี่ย ไม่ว่าใครจะเข้ามาหาคุณช่วงเวลานี้อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามา แต่คุณก็ไม่สน นะ ใบนี้อาจจะหมายถึงมีคนใหม่ๆเข้ามาได้ด้วยนะคะ หรือ อาจจะเป็นแค่ความรู้สึกของคุณว่า คุณก็ยังคงรัก คนรักของคุณอยู่นะคะ ยังรู้สึกดีๆกับเขาอยู่ ยังรู้สึกว่าเขาเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณอยู่นะคะ หรือพูดง่ายๆคุณก็ยังอยากเริ่มต้นใหม่ด้วยก็ได้นะ นะ คุณอาจจะ ช่วงเวลานี้คุณอาจจะอยากอยู่คนเดียวก็จริง แต่อาจารย์มองว่าคุณก็ยังไม่สามารถที่จะตัด คนรักของคุณไปได้ ยังอยากที่จะมีเขาอยู่ในชีวิต นะ อาจารย์มองว่าช่วงที่ผ่านมาคุณกับคนรักเนี่ย อาจจะมีประเด็นกัน อาจจะเป็นเรื่องรักสามเศร้า อาจจะเป็นเรื่องคำพูด เรื่องทะเลาะกัน การใช้คำพูดที่ ไม่ดีต่อกัน แล้วมันทำให้คุณรู้สึกไม่ดีนะคะ นะ จนกระทั่งมันก็เกิดสภาวะที่ มีการ นิ่งกันนะ หรือห่างกันไปนะ เป็นไปได้นะคะ แล้วก็เหมือนกับ ตัวคุณเลยกลายเป็นว่าอยากอยู่คนเดียวนะคะ แต่ว่า ไม่ว่าจะยังไงก็ตามคุณก็ยังคงรักเขา คุณก็ยังอยากจะมีเขาอยู่ในชีวิต อาจารย์ก็มองว่า ตัวคุณเองก็ยังอยากจะเริ่มต้นใหม่ แต่ตอนนี้เหมือนคุณกำลังรอดูสถานการณ์อยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ชาวราศีมีนคิดและรู้สึกอย่างไรนะคะ กับคนรักนะคะ ชาวราศีมีนคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักขอไพ่ห้าใบค่ะ ใบแรกเป็นเจ็ดไม้นะคะ ใบที่สองเป็นห้าเหรียญ ใบที่สามเป็นเด็กถือไม้เห็นไหมคะ มันก็สอดคล้องกับเมื่อกี้นี้นะคะ ใบที่สี่เป็นสิบถ้วย มีในเมื่อกี้นี้ด้วยนะคะ สิบใบนะคะ และก็สี่ถ้วยมาหมดเลยนะคะ นะ มีอยู่ในสิบ สิบใบเมื่อกี้เลยนะคะ สี่ถ้วยนะคะ โอเค นะ อารมณ์ของชาวราศีมีนก็คือตอนนี้เนี่ย เป็นอารมณ์หน่อย เป็นอารมณ์งอนนะคะ เป็นอารมณ์ที่มันไม่ได้ดังใจนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียวนะ คุณรู้สึกว่าคุณได้มีความพยายามอยู่ฝ่ายเดียว คุณรู้สึกว่ามันมีอุปสรรคปัญหา คุณรู้สึกว่าคุณต้องทำอะไรนะ เยอะแยะมากมายให้เขา แต่เขาไม่ได้ทำอะไรให้คุณ อันนี้ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ นะ และคุณอาจจะมีความรู้สึกที่คิดถึงด้วยก็ได้ เพราะมันมีความห่างไกลกันนะคะ อ่า เด็กถือไม้ก็คือยังอยากเริ่มต้นใหม่เห็นไหมคะ นะ แต่ยังดูสถานการณ์อยู่นะคะ นะ ยังไม่ทำอะไร นะ ยัง ยังดูจะนิ่งๆอยู่ สิบถ้วยคุณก็ยังรักเขาอยู่เห็นไหมนะคะ ก็คือมันยังมีความรู้สึกที่ดีๆต่อคนรักนั่นแหละนะคะ มันยังอยากไปต่อ มันยังอยากเริ่มต้นใหม่ แต่ณเวลานี้อาจารย์มองว่าตัวคุณน่ะ จะอยู่นิ่งนะ จะอยู่นิ่งๆ ไม่ทำอะไร จะอยู่เฉยๆ เพราะว่าตอนนี้คุณเหมือนไม่ ไม่อยากได้ใครดีอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็คือยังไม่อยากทำอะไร มันเป็นสภาวะที่คุณงอนหน่อยนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือไม่อยากทำอะไรเลยนะ มันเหมือนกับอยากอยู่เฉยๆคนเดียว อยากคิดอะไรคนเดียวแบบนี้นะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูนะคะว่าคนรักของชาวราศีมีนคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีมีนนะคะ ขอไพ่ห้าใบใบแรกเป็นหนึ่งเหรียญนะคะ ใบที่สองเป็นสามดาบ เขาก็ได้สามดาบเหมือนกันนะคะเนี่ย สามถ้วยนะคะ แปดถ้วยนะคะ และก็เป็นแปดเหรียญนะคะ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ยังมองเห็นว่าความรักเนี่ยมันยังดีอยู่สำหรับเขานะคะ เพราะมันเป็นหนึ่งเหรียญนะคะ สามดาบเนี่ยคือเขาเองก็รู้สึกไม่ได้ดังใจ เขาก็รู้สึกว่ามัน มีเรื่องที่เสียอกเสียใจนะ ตัวเขาเองก็เป็นนะคะ นะ ความรู้สึกที่มันเสียอกเสียใจ ความรู้สึกที่มันไม่ได้ดังใจ นะคะ สามถ้วยอ่ะเขาก็ยังคงรักกันอยู่ เขาก็ยังอยากที่จะกลับมาคืนดีนั่นแหละนะคะ แปดถ้วยอาจารย์มองว่าช่วงเวลานี้เขาอาจจะ ขอไปสงบสติอารมณ์ก่อนนะ ก็คือขอไปอยู่กับตัวเองก่อนนะ อารมณ์เขามันยังรู้สึกแบบ อึมครึมนะคะ รู้สึกแบบ เศร้านะ รู้สึกแบบผิดหวังนะ มัน มันมีอาการแบบผิดหวังเสียใจ มันคล้ายๆ The Moon นะคะ แล้วก็อารมณ์เขาตอนนี้มันคือเหมือนอยากจะออกไปก่อน อยากจะอยู่คนเดียวก่อน อยากพักก่อนนะคะ แต่เขายังคงมีความรักที่มั่นคงกับคุณก็คือเขาเป็นแปดเหรียญ นะคะ ดังนั้นอาจารย์มองว่าเขาก็ยังคงรักคุณอยู่ ยังคงมั่นคงในความรักอยู่ และแปดเหรียญก็อาจจะดูว่าเขากำลังดูสถานการณ์ด้วยเช่นเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นเวลานี้อาจารย์มองว่าทั้งคุณและก็เขาเนี่ย ต่างคนก็ต่างยังดูนิ่งๆอยู่นะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูนะคะว่าใน หนึ่งถึงสาม เดือนข้างหน้า ชาวราศีมีนและคนรักจะได้กลับมาคืนดีกันไหม อ่ะ จะได้กลับมา คืนดีกัน ทำความเข้าใจกันนะคะ ปรับความเข้าใจกันได้หรือไม่นะคะ อาจารย์ขอถามนะคะว่าคนรักของชาวราศีมีน จะติดต่อมาหาชาวราศีมีนหรือไม่คะ ใน หนึ่งถึงสาม เดือนข้างหน้า ขอไพ่ห้าใบ ราชินีดาบ เอ้ยไม่ใช่ ราชินีไม้นะคะ Queen of Wands นะคะ สิบดาบนะคะ สิบดาบ High Priestess Strange นะคะ และเป็นหกเหรียญนะคะ โอเค ก็ ต้องบอกว่าตัวเขาเองตอนนี้นะคะ เขาก็ เหมือนกำลังรอดูรอคอยด้วยนะคะ และเขารู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อนะคะ อารมณ์เขามันก็ยังไม่นิ่งนะคะ อารมณ์เขายังค่อนข้างจะสวิงขึ้นขึ้นลงลง นะคะ และก็ เขาก็ยังคง คิดถึงคุณนะ เออ อาจารย์มองว่าเขายังคงคิดถึงคุณ ยังผูกพันกับคุณ ยังไม่สามารถตัดคุณได้นั่นแหละนะคะ แต่อาจารย์มองว่ามันจะมีการให้อภัยซึ่งกันและกัน นะคะ หกเหรียญเนี่ย นะ สุดท้ายเนี่ยมันจะมีการกลับมาสื่อสารพูดคุยกัน มีการให้อภัย มีการ ให้ความยุติธรรมต่อกันนะ อาจารย์มองว่าเดี๋ยวมันจะมีการ นะ สื่อสารพูดคุยกันนะ แล้วก็มีการให้อภัย นะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะได้กลับมา ปรับความเข้าใจหรือกลับมาพูดคุยกันนะ โอเค นะ เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่านะคะ ชาวราศีมีนนะคะ แล้วก็ชาวสองด้วยนะคะ ถ้าคุณสองคนไม่เข้าใจกัน นะ เมื่อถึงเวลา นะ เมื่อถึงเวลาหนึ่ง นะ มันจะมีการกลับมาพูดคุยกัน กลับมา ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน กลับมาพูดคุยสื่อสารกันนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าพวกคุณยังรักกันอยู่ก็ขอให้ นะ ให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วก็ คืนดีกันซะนะคะ มองดูแล้วอาจจะมีเรื่อง บุคคลที่สามหรือรักสามเศร้าได้ด้วยนะคะ หรือถ้าไม่มีมันก็เป็นเรื่องของการที่ใช้คำพูดกันที่ไม่ดีนะคะ ก็ยังไงก็ คนเรามันมีผิดกันได้อะเนาะนะ ถ้าเกิดมันผิดกันแล้ว แล้วก็ ต่างคนต่าง คนผิดก็ยอมรับผิดนะ ส่วนคนที่ ให้โอกาสนะ ก็ให้โอกาสจริงๆไปนะคะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือคนที่ให้โอกาสก็ให้โอกาสจริงๆ ส่วนคนที่ อยากจะแก้ตัวอยากที่จะปรับปรุงตัวก็ปรับปรุงจริงๆ ถ้ามันทำได้อย่างนั้นเนี่ย มันก็จะสามารถที่จะไปกันต่อได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจารย์เลยมองว่าให้พวกคุณพูดคุยปรับความเข้าใจนะคะ แล้วก็ เริ่มต้นกันใหม่ นะ สิ่งเก่าๆเดิมๆก็ทิ้งมันไป อะไรที่มันเป็นปัญหาอยู่ก็ทิ้งไป อย่าไปเอาอดีตที่ไม่ดีกลับมาเก็บกลับมาคิดนะคะ ถ้าเราให้โอกาสกันแล้วก็ขอให้ให้โอกาสแบบจริงๆจังๆนะคะ อดีต ที่ไม่ดี ให้ละทิ้งไปแล้วก็ให้ทิ้งไปจริงๆ นะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ นะ แล้วคุณจะได้ ความรักใหม่ๆนะความรักที่ดีๆแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่นะอาจารย์มองว่าอย่างนั้นอ่ะคราวนี้เรามาดูนะคะ ว่าไพ่ บอสซ่าทาโร่นะคะจะแนะนำว่าอย่างไรนะคะอาจารย์จะให้ไพ่บอสซ่า ช่วยแนะนำให้กับชาวราศีมีนนะคะ ขอไพ่ให้คำแนะนำกับชาวราศีมีนสามใบค่ะ ชาวราศีมีนควรจะทำเช่นไรกับความสัมพันธ์นี้คะ ขอไพ่สามใบ ใบแรก สมองเศรษฐี นะคะ ภาษาอังกฤษบอกว่า perfect นะคะ ใบที่สองคือ ศรัทธานะคะศรัทธา ใบที่สามคือ ท่วงทำนอง นะท่วงทำนอง อ่ะ โอเค ใบแรกนะคะ เขาพูดว่าสมองเศรษฐีหรือ perfect ก็คือความสมบูรณ์นะคะ ความสมบูรณ์ความ perfect นะสมองเศรษฐีก็คืออะไรคะ เป็นคนที่ มีมันสมองในการหาเงินถูกไหมอ่า คือพูดง่ายๆก็ต้องเป็นคนที่มีสมองดีนะคะ เป็นคนเก่งนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเป็นคนเก่งในการที่จะหาเงินหาทอง นะ ดังนั้นเนี่ยอาจารย์เลยมองว่าไพ่กำลังแนะนำอยู่แนะนำคุณว่า นะให้คุณ ใช้สติ ใช้สมองในการคิดทบทวนนะคะสิ่งต่างๆนะคะ ด้วยสติปัญญา นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกันนะคะก็คือให้ คิด นะคะ ด้วยเหตุหลักเหตุและผลนะคะใช้สติปัญญาของคุณในการคิดนะคะ หรือถ้ามองอีกทีหนึ่ง นะไพ่ใบนี้ก็อาจจะบอกคุณนะคะว่า เราอย่าไปโฟกัสนะคะในเรื่องของ อ่า สิ่งเก่าๆเดิมๆหรือเรื่องผิดพลาดในอดีต นะคะหรือปัญหาที่มันทำให้เกิดความในปัญหาที่มันทำให้เกิด ในความสัมพันธ์ของคุณนะคะที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหานะคะ นะ ไพ่ก็เลยบอกคุณว่าเออเราเอาเวลาเนี่ยเราไปคิดอะไรทำอะไรที่มันมีประโยชน์มากกว่าดีกว่า นะด้วยการใช้สมองของคุณเนี่ยไปทำเงินก็ได้นะหรือไปทำอะไรอะไรก็ได้ที่มันทำให้เกิดประโยชน์ขึ้นมานะคืออย่าไปมัวแต่คิด ในทางลบๆหรือทางไม่ดี นะคะหรืออย่าไปหมกมุ่นกับเรื่อง ที่มันเป็นปัญหานะคะ อันที่สองเห็นไหมคะก็คือศรัทธา คุณต้องมีความเชื่อมั่น และก็มีความศรัทธาในความรักของคุณคุณต้องมั่นใจในคู่ครองของคุณคุณต้องมั่นใจในคนรักของคุณ นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไพ่อาจจะบอกก็ได้ว่าช่วงเวลานี้คุณก็อาจจะต้องเข้าวัดเข้าวาหรือไปไหว้พระ นะฟังธรรมบ้างนะคะก็ได้นะคะ แล้วก็ มีความศรัทธาแน่วแน่นะคะว่า ถ้าเรามีความรักอันเนี้ยนะคะถ้าเรารักคนคนนี้ นะเราก็ต้องเชื่อใจเขา นะหรือเราก็ต้องมีความมั่นใจว่าเออ ถ้ามันมีปัญหาแล้วแล้วเราเรายังอยากจะเริ่มต้นใหม่เรายังอยากจะกลับไป นะ สานสัมพันธ์ใหม่เราก็ต้องมีความเชื่อมั่นว่าเออความรักเนี่ยมันจะสามารถไปต่อแล้วก็เริ่มต้นใหม่ในแบบดีๆได้นะมันก็คือต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองก่อนนะคะ ท่วงทำนองนะ นะอันนี้อาจารย์ก็มองว่าเป็นการที่คุณอาจจะ รีแลกซ์หรือผ่อนคลายก็ได้นะผ่อนคลายตัวเองเพราะว่าเป็นการเล่นดนตรีใช่ไหมนะท่วงทำนองก็คืออาจจะไปฟังเสียงดนตรีให้มันรีแลกซ์ให้ไม่ต้องคิดมากคิดเยอะเพราะว่า จากบนไพ่ที่อาจารย์เห็นคุณเป็น The Moon ด้วยอะนะคุณเป็น The Moon ก็แปลว่าคุณคิดมากคิดเยอะ นะเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้เนี่ย ให้เราใช้สติ ให้มากๆนะคะ นะแล้วก็ อาจจะไป ลองเข้าวัดเข้าวาไปสวดมนต์ไหว้พระนะ แล้วก็ ไม่ต้องคิดอะไรมากคิดอะไรเยอะเนี่ยให้ใช้ความเชื่อมั่นของคุณ นะว่าถ้าเกิดว่าความรักของคุณเนี่ยคู่มันเป็นคู่ของคุณจริงๆมันก็จะต้องสามารถที่จะไปต่อได้ นะคุณไม่ต้องไปคิดอะไรมากๆนะแล้วก็ให้พยายามรีแลกซ์นะตอนช่วงเวลานี้คุณอาจจะ หาเพลงเพราะๆฟังนะคะนะหรือไปทำกิจกรรมแบบ relax relax แบบนี้ก็ได้นะไปเล่นดนตรีไปทำอะไรที่คุณชอบนะคะเพื่อให้ตัวคุณเองไม่ต้องไปคิดมากคิดเยอะนะอาจารย์มองว่านะไพ่กำลังบอกว่าให้เราเนี่ยปล่อยวางนะคะแล้วก็นะไปหาอย่างอื่นทำไปเข้าวัดไปทำอะไรไปทำกิจกรรมที่คุณชอบนะฟังเพลงผ่อนคลายอารมณ์ตัวเองนะคะจะได้ไม่ต้องคิดมากคิดเยอะนะคะโอเคก็ประมาณเท่านี้นะคะอาจารย์ก็เริ่มจะเสียงไม่มีแล้วค่ะ <laughs> โอเคก็ประมาณเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้นะก็อาจารย์ก็คงจะต้องอาจบคลิปของวันนี้นะคะก่อนที่จะลากันไปนะคะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของอาจารย์ด้วยนะคะ Tarot Today นะคะ by อาจารย์เจนนี่นะคะและถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะคะอยากเรียนการอ่านไพ่ยิปซีกับอาจารย์นะคะก็ให้คุณแอด ไลน์ ไอ ดี หรือเบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์ใต้คลิปนะคะเพื่อติดต่อเข้ามาจองคิวกับอาจารย์ได้เลยนะคะช่วงนี้อาจารย์ก็จะมีคิวเยอะนิดนึงนะคะนะแต่ถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างหรือช่องว่างให้เนี่ยอาจารย์ก็ให้ได้เลยนะคะนะอาจารย์ก็สามารถที่จะให้คำปรึกษากับคุณในทุกๆเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักนะคะโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสำหรับคนใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามานะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์ก็คงจะต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ